สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมา ลองต่อไอตัว OBDII นะครับ ที่เอาไว้ เสียบ กับรถยนต์นะครับ แล้วก็อ่านค่าต่างๆที่อยู่ใน อี ซี ยู ตัวควบคุมรถยนต์นะครับ อ พอดีผมไปซื้อมาจาก Lazada นะครับ ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบแปด บาท ก็เดี๋ยวผมจะลองมาต่อกับรถของผมดูนะว่ามันจะอ่านค่าอะไรได้บ้าง นะครับ แต่ว่าผมบอกกันนะว่าผมไม่ใช่ช่างยนต์นะครับ <laughs> แต่ว่าผม ก็อยากซื้อมาลองดู เฉยๆนะครับ แล้วก็ ลองดูพวกจุดต่อพวกอะไรพวกนี้นะครับ แต่ว่าถ้าจะซ่อมรถจริงๆก็ซ่อมเองไม่เป็นนะครับ <laughs> ต้องไปให้ช่างยนต์ซ่อมนะครับ นี่ครับตัว OBDII ที่ผมซื้อมานะครับ ก็ มันต่อสามารถต่อ Wi-Fi กับมือถือได้นะครับ ทั้งระบบ iPhone Android แล้วก็ Windows นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลองใช้กับ Android ดูนะครับ ลักษณะมันตัวมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีช่องเสียบเป็น เนี่ยเหมือนสี่เหลี่ยมคางหมูแบบนี้ครับ ครับคันนี้เป็น นิสสันมาร์ช นะครับ ก็ จุดต่อ โอ บี ดี มันจะอยู่ ข้างใต้พวงมาลัยนะครับ แต่มันจะมีฝาครอบนี้ครอบอยู่ให้เราดึง ฝาครอบนี้ออกนะครับ ดึงจากข้างล่างนี่ มันก็จะหลุดออกมานะครับ เสร็จแล้วเราก็จะเห็นช่อง ช่องเนี้ย เนี่ยครับ ช่องเสียบ โอ บี ดี เข้าไปนะครับ ตัวนี้ เราก็เสียบเข้าไป ตามรูปนะครับ มันกลับข้างไม่ได้อยู่แล้ว เสียบเข้าไปเลย เนี่ยมันก็จะมีไฟสีแดงติดขึ้นมานะครับ เดี๋ยวลองสตาร์ทเครื่อง สตาร์ทเครื่องดูนะครับ ครับ พอ เราสตาร์ทเครื่อง เสร็จแล้วนะครับ เราก็มาดูในมือถือ ของเรานะครับ แล้วก็ดูที่ การเชื่อมต่อนะครับ แล้วก็ Wi-Fi มันจะมีขึ้นมาคำว่า Wi-Fi OBDII เนี่ยครับ ให้เรากดเชื่อมต่อตรงนี้นะครับ Wi-Fi OBDII อ่าพอเราเชื่อมต่อ Wi-Fi ตัวนี้แล้ว ก็ไปที่แอปนะครับ แอปจะชื่อว่า Torque เนี่ยครับ ตัวนี้ครับ เปิดขึ้นมา แอปตัวนี้ผม ผมลองไอตัวที่เป็นตัวฟรีแล้วนะครับ มันมันจะเชื่อมต่อไม่ได้ แต่ถ้าเชื่อมต่อได้นี่ต้องต้องใช้เป็นตัวที่เสียเงินนะครับ ค่าแอปซื้อแอปก็อีก หนึ่งร้อยห้าสิบแปด บาทนะครับ ค่าแอปครับ เนี่ยพอมัน พอเราเปิดแอปขึ้นมาแล้วมันจะเชื่อมต่อ พอเราเชื่อมต่อกับ Wi-Fi นะครับ มันจะขึ้นไฟที่ตรงนี้นั่นนะมันจะขึ้นไฟสีฟ้าแล้วก็สีเขียวกระพริบนะครับ ตอนแรกมันขึ้นแต่สีแดง ทีนี้เราก็สามารถมาดูค่าตรงนี้ครับ fault code แล้วก็กดให้มันสแกนนะครับ ถ้าถ้ารถถ้ารถของเรามีไฟเครื่องขึ้นนะครับ ที่มันที่มันเป็น Engine Error อะไรขึ้นมาครับ มันจะสแกนเจอนะครับ แต่แต่ตอนนี้รถผมมันไม่มีไฟ Engine อะไรขึ้นนะครับ แต่ว่ากดพอเรากดสแกน มันก็จะบอกว่าศูนย์ fault นะครับ ก็คือไม่เจอไม่เจอ error อะไรนะครับ แต่ว่าตัวแอปตัวเนี้ยนอกจากเราจะสแกนโค้ดเครื่องแล้วก็ลบโค้ดลบ error code ได้นะครับ มันยังสามารถดูค่าเนี่ยครับ real time information ก็คือ มันสามารถวัดค่าต่างๆของรถได้นะครับ จากเซ็นเซอร์ โดยโดยที่เป็นค่าปัจจุบันเลยอย่างเนี้ย ตัวรอบเครื่องนะครับ เนี่ย เก้าร้อยห้าสิบ รอบ แปดร้อย รอบนี่คือคือค่ารอบเครื่องปัจจุบันเลยนะครับ แล้วก็อย่างนี้ที่ผมตั้งไว้นะครับ อย่างเนี้ยครับ วัดโวลต์ตอนนี้รถก็มีไฟอยู่เนี่ยครับ สิบสี่จุดหนึ่ง อะไรเนี่ยครับเนี่ยครับคือค่าที่มันอ่านได้ปัจจุบันนะครับ อันนี้ก็เป็นค่าอุณหภูมินะครับ อุณหภูมิ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าผมเอาน้ำอุณหภูมิอะไรมาดูน่าจะเป็นอุณหภูมิเครื่องนะครับ อุณหภูมิที่มันเช็คมานะครับ ตอนนี้มันหกสิบองศา แล้วก็รอบเครื่องนี่ที่ผมตั้งไว้ ถ้าเราเร่งรอบมันก็จะขึ้น เนี่ยครับ เนี่ยคือเราสามารถดูค่าต่างๆ ค่าเรียลไทม์ของมันได้เลยครับ จากมันก็อ่านค่าจาก อี ซี ยู ในในรถของเราครับ ถ้าเป็นช่างยนต์ก็สามารถจะมาอ่านค่า Error ของมันแล้วก็เอาไปเอาไปตรวจซ่อมได้เลยครับ พอซ่อมซ่อมเสร็จแล้วแล้วก็ไปลบโค้ดออกได้นะครับ โดยใช้โปรแกรมนี้ ครับ คือเนี่ยในโปรแกรมมันสามารถอ่านค่า real time คือค่าณปัจจุบันของ ที่อ่านจาก อี ซี ยู ในรถของเราได้นะครับ แต่ว่า ของรถผมเนี่ยนิสสันมาร์ชนะครับ พอเวลาใส่เครื่องนี้เข้าไปแล้วเวลาเราเหยียบคันเร่งแล้วมันเหยียบไม่ขึ้นนะครับ ก็เลยคิดว่าเราไม่ไม่สามารถจะใส่ไอ้เครื่องนี้เข้าไปแล้วก็ ขับรถไปด้วยได้ครับ ผมก็เลย ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นที่ ตัวเครื่องที่ใส่เข้าไปหรือเปล่า เพราะว่าเวลาเราถอดไอ้เครื่องวัดนี้ออกรถมันก็ใช้งานได้ปกตินะครับ เอ่อ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนพอจะมีความรู้ก็ช่วยแนะนำผมได้นะครับ คอมเมนต์แนะนำผมก็ได้ว่า ถ้าเราอยากวัดค่าที่มันเป็นเรียลไทม์แล้วก็ขณะที่รถวิ่งไปด้วยได้เนี่ยมันต้องใช้ ตัวไหนนะครับ หรือว่าผมซื้อของมันเป็นของก๊อปปี้ราคาถูกเกินไปหรือเปล่าไม่รู้นะครับ เพราะว่า มันอ่านค่าโค้ดได้นะครับ อ่านค่า ค่าอุณหภูมิ ค่าโวลต์อะไรในรถได้ครับ รอบเครื่องอะไรก็ได้ครับ แต่ว่ามันผมคิดว่ามันเอาไปใช้ตอนรถวิ่งไม่ได้ครับ อันตรายครับ กด ของผมนี่มันเหยียบคันเร่งไม่ขึ้นเลยครับ ก็ฝาก เพื่อนๆแนะนำด้วยนะครับ ถ้าท่านใดมีความรู้ <laughs> ช่วยคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ